สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝนนะคะ วันนี้เนี่ยแม่ฝนอ่ะจะมาเอาคืนป๊าไดหลายคนบอกว่าเอาเห็นเอาคืนไปตั้งหลายคลิปแล้ว แต่ยังไม่มีคลิปไหนที่ได้แกล้งแบบแรงๆเหมือนที่ป๊าไดแกล้งแม่ฝนเกือบกระโดดระเบียงไว้ในคลิปนี้เอาอะไรไม่กูหรือเปล่าไม่เอา
น้ำตาแตก
เห็นไหมยังไม่มีคลิปไหนที่แม่ฝนเอาคืนได้แรงๆเลย วันนี้จะต้องเป็นคลิปที่เอาคืนได้แรงมากเพราะแม่ฝนมีผู้ร่วมขบวนการนะคะ ขอเชิญผู้ร่วมแผนการร้ายของเราด้วยค่ะเดน
สวัสดีครับ
พี่บอสจากช่อง BossKerati นะคะ
เฮ้
อาชีพหลักคืออ่านข่าวนะคะ แต่อาชีพรองนี่คือ
ครับ แกงคน
ค่ะวันดี
วันนี้เราจะมาทำคลิปแกล้งคน
เฮ้ยแต่มันมันแน่
เอาไม่ใช่เหรอ
วันนี้จะให้พี่บอสมาเป็นคนแบบว่าเนียนๆช่วยแกล้งป๊าไดเราจะหลอกป๊าไดว่าให้ป๊าไดเนี่ยกินบะหมี่รสใหม่แข่งกับพี่บอสนะคะ
ครับ อืม ได้เลย
อันนี้มันเป็นบะหมี่เกาหลีรสใหม่
อ๋อ
รสแกงกะหรี่นะคะแล้วแม่ฝนเนี่ยจะแอบ
ครับ
เอาสิ่งนี้ พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ จะแอบผสมลงไปในบะหมี่อ่าแต่อย่าสลับจานนะเด็ดขาดนะคะ
อ่า ได้ครับอาจารย์
เดี๋ยวจะกลายเป็นแกล้งตัวเอง
จริงๆแล้วอ่ะอันเนี้ยอาจจะแกล้งแรงไม่พอครับ
ค่ะ
ผมก็เลยเอามาอีกหนึ่งซอง
แล้วยังไม่พอนะคะ เราก็จะซ้อนแผนไว้ด้วยเดี๋ยวป๊าไดเผ็ดใช่ไหมป๊าไดก็ต้องแบบหิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำ
อุ้ย อืมอืมอืม
เราก็จะนำพริกผสมกับน้ำเอาไว้ให้เขากิน
โหดมาก
ตอนนี้เราต้องไปต้มบะหมี่กันก่อนค่ะ
โอเค เย้
เราได้ถ้วยนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะปรุงลงไปเลยนะคะ
หัวเราะชั่วมาก
ทำไมความสะใจมันออกมาผ่านหน้าตาได้ขนาดนี้
อุ้ยไม่ได้สะใจอะไรขนาดนั้นเลย อุ้ยไอ้ได้ เดี๋ยวเจอกันไอ้ได้ อุ้ยจริงๆแล้วเรารักกันมากเลยนะ
ครับ เราเอานี้ไหมเราใส่ปรุงปกติไปก่อนไหมครับ
หืม
เพื่อจะได้รู้ว่าเอ่อ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ อุ้ยตายแล้ว พี่บอสอะมาชวนคุยทำไมก็ไม่รู้ดูสิมันหกเลยเนี่ยแล้ว
หกหมดเลย
โอ้ยแหกอุ้ยเผลอตกใจแป๊บเดียวมันก็หก
โอ้อ๋อ โอ้โห โอ้โห
พี่ไดฝนขอโทษแต่ว่าจริงๆแล้วฝนรักพี่มากเลยนะ รักพี่แบบไม่ได้โกหกเลยเนาะอุ้ย
อยากจะบอกว่าตอนนี้ได้กลิ่นไหมครับ
ก่อนก่อน โอ้ยมันฉุนมากเราต้องรีบนี่นะคะ นี่คือเครื่องปรุงของแกงเคอรี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องรีบใส่ลงไปก่อนนะมันจะได้กบกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะรู้
อ่า อือหือ
เพราะว่าป๊าไดเป็นคนที่ขี้ระแวงมากนี่นะคะทุกคน โอ้ เออ
ใครที่อยากจะดูแม่ฝนนี่
ไปแล้วไอ้ชิว
โอเคครับก็หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วนะครับโดยฝีมือของแม่ฝนนะครับ
กลิ่นมันแบบว่า แกงกะหรี่แกงกะหรี่แบบว่าเผ็ดเผ็ดอ่ะ
กินเป็นไง มาก ผมว่านะไอ้ยี่ห้อเนี้ยที่เขาทำบะหมี่เผ็ดอ่ะเขาน่าจะขายดีเพราะคนไทย
เออใช่เนอะ
ไม่แต่ยูทูบเบอร์เอามาเล่น
คนไทยเออเล่นกันแบบโหเด็กก็หาซื้อคนดูก็หาซื้อกันแบบจนทุกวันนี้แทบทุกห้าง
เออ มีขาย <laughs> ใช่
มีขาย เออ โอเคโอเค
อ่ะโอเค เดี๋ยวผมให้พี่ไดซ์ลองชิมก่อนแล้วกันนะครับ
เฮ้ยมันมีนี่มาด้วยอ่ะเนื้อไก่เนื้อไก่
อะไรอ่ะ เนื้อไก่
เห็นไหมเห็นไหมใช่ไหมเนื้อไก่ไหม
อ่า น่าจะใช่นะครับ
โอ้โห โอ้โห
เป็นยังไง
พี่ต้องกินเอง
จริงเหรอ
อุ้ย ขมเผ็ดขมเลย
ไหนผมลองชิมก่อน
ผมสถาปนาว่ารสเนี้ยเผ็ดที่สุดของมันละ
เหรอ
จริงเหรอฮะ
สถาปนาเลยเหรอ
ใช่สถาปนา
แล้วมันมีกลิ่นแกงกะหรี่ไหม
ใช่ไหม
ปกตินะ
ผมว่ามันมันเข้มเข้มข้นกว่าต้องลองกินน้ำไหม
อืมอืมผมว่าต้องใส่น้ำเยอะต้องลองแบบน้ำเยอะดูว่าเป็นไง
คือแบบผมคิดว่ามันเผ็ดเผ็ดกว่าเนี้ย
อืม
เออ กินแค่นั้นน่ะรู้เลยเหรอ
เออเมื่อกี้
ลอง
กินอีกหน่อยอะช้อนอะลองกินน้ำ
อืมลองลอง
อ่ะลองลอง
พี่ไดลองเลยพี่ไดลองเลย เมื่อกี้ผมลองเส้นแล้วไงพี่ไดลองให้ไก่ไง
โอเคลองเส้นลอง
ปลาไดเลยปลาได
มาได้มา
ใน
ใช่
ได้
ช่องนี้ต้องปลาได
ใช่ใช่ต้องเป็นปลา
เห็นยังอยากกินอยู่เลย กินอยู่เลย
อืมแต่สีมันน่าอร่อยนะ อืม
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 กินกับเส้น
อืม
โอเคแต่มันก็ยังผมว่ามันขมอ่ะลองลองลองกินลองเอาแต่น้ำลองแต่น้ำต้องลองแต่น้ำ
ผมใช่ไหม แป๊บนะ
หูน้ำตาไหล
พี่ได้ไม่ได้ พี่ได้ไม่ได้เพชรหรอ
เออเผ็ดกว่าเดิมเยอะเลย
กินน้ำกินน้ำกินกินกินน้ำกินน้ำ
เผ็ดกว่าเดิมเยอะเลย
รอ อืม
ลองทำไม
ผมต้องรีบกินน้ำเผ็ด
อ้าวพังว่ะ
เดี๋ยวในน้ำก็มีพริกอยู่
ผมว่ากลัวปลาไดไม่เชื่อ
พี่บอสโอ้โหสุดยอด
ไม่ต้องชิมให้ดู
สุดยอดสุดยอด พีชีพพีชีพเพื่อให้แผนนี้สำเร็จ
ไม่งั้นเขาไม่ยอมกินแน่นอน
โอ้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 พี่บอสพีชีพครับเมื่อกี้เราตกใจเลย
กินน้ำดิกินน้ำไม่กินน้ำอ่ะ
ขอน้ำเปล่า
นี่ไง
น้ำตาไหล
น้ำหวานน้ำหวานเนี่ยน้ำหวาน น้ำหวานไม่เห็นเป็นไรเลยเอากินน้ำหวาน
เฮ้ย
สำเร็จไหมฝน
สำเร็จแล้ว
โอ้ยนี่ขนาดโดนนิดเดียวอ่ะโคตรเผ็ดเลยอ่ะ
ต้องขอบ พี่บอสถึงก็แบบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอลุกก่อนคือแบบกูไม่ไหวแล้วเลย
เมื่อกี้ดึงดึงหน้านานมาก โอ้ย
ไปเร็วเดี๋ยวป๊าป๊าเป็นไรไม่รู้ว่าป๊าลง
เผ็ดปะ
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดมากเลยเหรอ
เดี๋ยวไปดูป๊าป๊าร้องไห้กัน
ใส่เยอะมากเลยเหรอ
ครึ่งกับหมดซองอ่ะ
โอ้ย
เหนื่อยนี่กินแค่นิดเดียวโคตรเผ็ดเลยอ่ะแต่ ต้องแสดงละครนะครับเดี๋ยวแผนไม่สำเร็จ
อุ้ยคลิปนี้เราสำเร็จได้ไม่พอพี่บอสกีรติเลยนะคะใครที่แบบยอมใจในความทุ่มเทของพี่บอสเนี่ยต้องรีบเข้าไปกระทืบไลค์ที่ช่อง
บอสกิรตินะครับให้ถึงห้าหมื่นไลค์ไม่ใช่นั่นมันนายเพจเน็ต
เข้าไปกด subscribe ให้พี่บอสกีรติกันด้วยนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยครับ
ไปเอางานกับพี่บอสดี
เดี๋ยวก่อน
กล้องลองไหมฮะ
เออ
ลองสักคำอุตส่าห์ทำแล้ว
เดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลอง
กล้องนะครับกำลังจะลองบะหมี่เผ็ดที่สุดในโลกของจริง
การกินบะหมี่เผ็ดที่สุดในโลกอ่ะ
หมดถ้วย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 ปุ๊บ subscribe ห้าหมื่นแน่ๆคลิปนี้
เอาแสน
เอาแสนหนึ่งเลยหมดถ้วยเคซี่ ที่ซุย เคซี่ที่ซุยหมดถ้วยหมดถ้วยหมดถ้วย
โอ้โห
หมดถ้วย
โอ้โหโอ้โห
ตาย
โอ้โหตายแน่
โคตรขมอ่ะ
อือหือ ดูนะฮะ
หมดถ้วย
สโลแกนมันคือมาช้าแต่มาแน่
เดี๋ยวกินได้แต่อย่าวิ่งแค่มา
อุ๊ยเผ็ดเผ็ด
เอาหมดถ้วยไหมหมดถ้วยไหม
ไม่ได้ไม่ได้ฝน
คุณนี่ยังเผ็ดอยู่เลยอ่ะ
โหกินคำแบบเดียวเหงื่อมา
ใช่
อุ้ยน้องๆอย่าไปกินนะครับ ไม่ไหว ไป อุ้ยอุ้ยรู้เรื่องจริง
เอาจริงตอนนี้ ยังปวดท้องอยู่เลยนะ กินแค่แบบนิดเดียวอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายบ้านนี้
อุ้ย
อุ้ยตาแดงเลยอ่ะโอ้โห
นี่ไม่ใช่สายแข่งแล้วนะ
ตาแดงเลย
นี่ นี่คืออยากลองเอง
คลิปที่แล้วบอกว่ากิ๊บกิ๊บจำได้ป่ะ
จำได้ฮะ
คลิปอะไรนะ
คลิปที่แล้วลองกินลองกิน
คลิปนี้เป็นไงฮะ
อ้าวกินมาแค่ปลายช้อนกันไง
รู้เรื่องเลยพี่
ถามก่อน
ฮะ
ปลาไดรู้เรื่องก่อนไหม
ไม่รู้เมื่อกี้ไปส่งเพื่อนแม่ฝนมา
โดนหลอกใช้ให้ไปส่งเพื่อน
เป็นแผนการครับหลังจากที่บอสลงมาจากรถปุ๊บแม่ฝนบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยมีเวลาถ่ายเยอะมากใช้ป้าไดไปส่งเพื่อนแม่ฝนเรียบร้อยแล้วผมบอกโอ้โหเตรียมการมาอย่างดี
เอาเพื่อนขึ้นรถเพื่อสิ่งนี้
แล้วในขณะที่กำลังทำอยู่
มันกลับมาเร็ว
ป้าไดเปิดเข้ามาผมก็เลยชิบหายทำไงวะเอากล้องสวัสดีครับป้าไดเป็นยังไงวะ
ไปดูไปดูคลิปที่ช่องพี่บอสได้
ไปดูนี่ไปดูช่องผมได้ครับจะได้รู้ว่าเออเราโหแผนการนี้แยบยลมาก
แต่แต่คือสงสัยอยู่ว่าเขาอะรู้หรือเปล่าเพราะว่าเมื่อเช้าเห็นมาแอบอ่านโทรศัพท์
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
แอบอ่านโทรศัพท์ผล
เฮ้ยวางแผนไว้แล้วเหรอ
วางแผนหลายวันแล้ว
ว้า
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ดิวมากระซิบว่าเห็นท่าอย่างเงี้ยสงสัยจะรู้แล้ว ทำไมแล้วทำไมถึงไม่ยอมกินทำไมถึงส่งไม่ให้พี่บอส
คิดว่ามันคงเผ็ดอยู่แล้วไง
เฮ้ยไม่รู้ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าคนที่ทุ่มทุนสร้างที่สุดก็คือคนดี
อยากจะบอกว่าไม่เห็นมาก
ใส่ไปเยอะป่ะ
เกือบหมดซอง
ไม่กลัวกูตายเลย
ได้ ทรมานอะฝน อุ้ยเผ็ดเผ็ดจริง อุ้ยเหมือนจะตายอ่ะ โอ้โห